ข้อที่เก้าเขาบอกว่า ติดลบสองบวกกับติดลบสามส่วนสี่ เท่ากับจำนวนในข้อใดเฮ้ยอันนี้ง่าย ลบแล้วลบก็คือจะต้องเป็นลบมากขึ้นก็ติดหนี้มากขึ้น ก็เหมือนเอาสองเลขนี้มาบวกกันแต่ว่าเป็นเครื่องหมายลบโอเคปะ
ครับ
มาเราก็ทำได้เลย ลบสอง แล้วก็บวกด้วยลบสามส่วนสี่ก็คือลบ สามส่วนสี่ อย่างนี้นะฮะ ทีนี้ ขั้นต่อไปทำไงดี
ขั้นต่อไป
อืมทำไงดี
ก็เอา สองไปใส่ไว้ตรง ก็สองไปใส่ไว้ด้านหน้าสองไปใส่ตรงสี่ มั้ง
อ๋อ เพราะนั้นมันก็เลยจะกลายเป็นรวมกันเป็นลบสองเศษสามส่วนสี่อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ถูก อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเศษคละใช่ป่ะ
ครับ
ก็คือคละระหว่างตัวเลขกับเศษส่วน ทีนี้ พอทำถึงจุดนี้ปุ๊บเราเหลือบไปมองช้อยตอบข้อ
ข้อไก่ครับ
กอไก่ครับแต่จริงๆแล้วอ่ะในคณิตศาสตร์บางทีมันทำได้อีกแบบหนึ่งคือทำเป็นเศษเกินเราทำเป็นเศษเกินให้หน่อยมาช่วยหน่อย เศษเกินรู้จักไหมเศษเกินคืออะไร
เศษเกินก็ ก็คือ ตัวเศษจะมากกว่าส่วน
ถูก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 อ่ะช่วยช่วยหน่อยทำทำทำ
ได้เป็นเศษสิบเอ็ดส่วนสี่
ยาก็เอาสี่มาคูณสองเป็นแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด เครื่องหมายลบต้องมาไหม
เครื่องหมายลบ ต้องมา
ถูกต้อง เยี่ยมเห็นไหมง่ายๆอย่างนี้เลย ต่อไปข้อสิบ อ่ะข้อสิบทำยังไงว่ามาเดี๋ยวเขียนให้
อืมข้อสิบ เออ
ส่วนเท่ากันยัง
ลบ ลบเศษหนึ่งส่วน ส่วน A
ถูกเพราะว่าส่วนเท่ากันแล้วมาบวกลบกันได้ถูกป่ะ
แล้ว
ทีนี้
แล้วหนึ่งก็ไม่ได้ก็ต้องปรับเป็นลบ
อืม
A
เอ้ยใจเย็นใจเย็น เอ่อลบเศษหนึ่งส่วน a ถูกแล้วใช่ไหมเพราะว่าอะไรนะขออีกทีนึง ส่วน ส่วนเท่ากันแล้ว ข้างบนก็มาบวกลบกันได้ซึ่งข้างบนบวกลบกันได้แล้วได้ลบหนึ่งใช่ไหมเพราะว่ามีเงินอยู่สี่บาทติดหนี้อยู่ห้าบาทได้ลบหนึ่ง คำตอบก็คือลบหนึ่งส่วน a ตอบข้อ
ข้อ งองูครับ
เฮ้ย <laughs> ลบหนึ่งส่วน a มันมีข้อนี้เลย ดูช้อยใหม่
ขอไข่ครับ
ขอไข่คำถามคือทำไมไอ้นี่ถึงไม่เท่ากับลบ a
ก็นะเพราะว่าด้านเพราะว่าด้านบนไม่ใช่ A
ถูกต้องฮะ
ก็เลย A ถึงจะเป็นลบ A ได้
ยาถูกต้องมันต่างนะโอเคไหมต้องตอบข้อขอไข่ไม่ใช่ข้ององูมันคนละอันกันเลยมันไม่เท่ากันนะครับ คล้ายกับว่าเดี๋ยวเขียนให้ดู ลบห้า จะต้องไม่เท่ากับลบหนึ่งส่วนห้าใช่เปล่า โอเคไหม เพราะนั้นลบ a จึงไม่เท่ากับลบหนึ่งส่วน a นะฮะ ข้อสิบเอ็ด มาโจทย์ยาวเชียว สิบเอ็ดทำยังไงเขาบอกว่า a บวก b น้อยกว่า c บวก a อยู่เท่าไหร่ โอ้ ค่อยๆดูนะ a บวก b น้อยกว่า c นะ น้อยกว่า c บวก a นะครับ a บวก b น้อยกว่า c บวก a อันนี้ต้องแปลไทยเป็นไทยนิดนึง แต่ก่อนที่จะทำแปลไทยเป็นไทยอะไรก็แล้วแต่นักเรียนเห็นไหมว่า a กับ a มันเท่ากัน ตัดทิ้งเลยได้ไหมฮะสำหรับข้อนี้
ก็
เราเรียนเรื่องสมการแล้วจำได้เปล่า อันนี้เขาเรียกว่าอสมการ อสมการ เวลาคิดเนี่ยคิดคล้ายหรือว่าคิดเหมือนกับสมการเลยเพราะนั้นถ้ามันเราเห็นสภาพนี้สมมุติว่าสมมุตินะ a บวก b เท่ากับ c บวก a นี่คือสมการใช่ไหมอันล่างอ่ะ เราสามารถตัด a สองข้างได้ครับ เพราะว่า a มันเท่ากัน บวกเข้าไปสองข้างก็ไม่มีความหมายตาชั่งยังคงเท่าเดิม ดังนั้นตัวข้างบนตัด a ทิ้งได้ไหมฮะ มีมีแค่สองคำตอบได้หรือไม่ได้ตอบมาเดี๋ยวอธิบายให้ถ้าตอบผิด
เออได้ครับ
ได้ครับผมเหตุผลที่ตัดได้คือ
เพราะว่ามันเป็นจำนวนเดียวกัน
ใช่เป็นจำนวนเดียวกันคือมันก็เป็นอสมการเนี่ยคิดเหมือนกับสมการเป็นจำนวนเดียวกันนะฮะ แต่ว่าอสมการเนี่ยไหนๆพูดแล้วขอพูดเพิ่มมีอยู่หนึ่งเรื่องที่ต้องระมัดระวัง เวลาที่เราคูณด้วยเลขลบอสมการจะเปลี่ยนทิศทาง อ่ะฟังแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอไปเรียนเรื่องอสมการเดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าเปลี่ยนทิศยังไงนะครับโอเค เอาละเราเห็นว่า b น้อยกว่า c นะนี่คือความหมายของ b น้อยกว่า c แปลว่าระหว่าง b กับ c ใครมากกว่ากันครับ
B กับ B C มากกว่าค่ะ
ใช่ทีนี้อ่านโจทย์เป็นภาษาไทยแล้ว a บวก b น้อยกว่า c บวก a อยู่เท่าไหร่ น้อยกว่า <coughs> ขอไป <coughs> คำว่าน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่แปลว่าอะไร
อืม ก็คือต้องถามการถามว่า C กับ B ห่างกันเท่าไหร่
อย่าถูกต้อง เอาใหม่ถามใหม่ เอ่อ ครูเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่แปดสิบกิโล นักเรียนน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สี่สิบครับ
สี่สิบนะฮะทีนี้น้ำหนักของครูกับนักเรียนเนี่ย แปลว่านักเรียนน้ำหนักน้อยกว่าครูอยู่เท่าไหร่
เออสี่สิบครับ
ก็คือเอาแปดสิบมาลบด้วยสี่สิบถูกปะตอบสี่สิบถูกปะ อ่าเพราะฉะนั้นตอบได้ยังทีนี้ต้องเอาใครลบใคร
ต้องเอา C ลบ B ครับ
เก่งมากครับผมอ่ะแทนค่าเลย c ลบ b จริงๆแล้วคือความหมายคือโจทย์ถามว่า c ลบ b เท่ากับเท่าไหร่อะล่ะ โอเคไหมโจทย์ข้อนี้ เขาถามว่า c ลบ b เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ c มีค่าเท่าไหร่ครับ
C มีค่าเศษสามส่วนสี่ครับ
แล้ว b ฮะ
เศษหนึ่งส่วนหกครับ
ลบกันได้ไหม
นี่นะครับก็ทำเป็นคอรนอ
อย่าคอรนอคือ
สิบสองครับ
สิบสองมา ข้างหน้าเป็นเลข
ข้างหน้าเป็นเลขเก้า
เก่งมากข้างหลังเป็นเลข
ข้างหลังเป็นเลข สองครับ
คำตอบคือ
สิบ เจ็ดส่วนสิบสองครับ
ตอบข้อ
งองู
ถูกต้องตอบข้ององูเศษเจ็ดส่วนสิบสอง ทีนี้เข้าใจยัง เพราะนั้นโจทย์ข้อสิบเอ็ดขอกาดอกจันไว้หน่อย คือเราต้องแปลไทยเป็นไทย แปลไม่ใช่แปลไทยแปลคณิตศาสตร์ เป็นไทย ถูกไหม เพราะว่าโจทย์ถามว่าอยู่เท่าไหร่อยู่เท่าไหร่แปลว่าผลต่าง ผลต่างเนี่ย ครูตัวใหญ่กว่านักเรียนเยอะเลยหนักต้องแปดสิบนักเรียนตัวเล็กครึ่งหนึ่งหนักแค่สี่สิบ น้ำหนักกับเราต่างกันอยู่เท่าไหร่ หรือว่านักเรียนหนักน้อยกว่าครูอยู่เท่าไหร่หรือว่าครูหนักมากกว่านักเรียนอยู่เท่าไหร่ ไม่ว่าจะพูดแบบไหนมีความหมายเดียวกันถูกปะ น้ำหนักเราต่างกันเท่าไหร่ก็แปลว่าลบถูกไหม นักเรียนหนักน้อยกว่าครูอยู่เท่าไหร่ก็แปลว่าเอาตัวมากตั้งตัวน้อยลบ ครูน้ำหนักมากกว่านักเรียนอยู่เท่าไหร่ก็แปลว่าเอาตัวมากตั้งตัวน้อยลบ โอเคป่ะ มีความหมายเดียวกันทั้งหมดนะฮะไปต่อข้อสิบสองเดี๋ยววันนี้คิดว่าเราจบชีทชุดนี้เลยมียี่สิบข้อแน่นอน อ่ะ ไปต่อข้อสิบสอง อ่ะสิบสองว่าไงฮะ
สอง
ดูวุ่นวายนะเนี่ยแต่สังเกตว่ามันเป็นเครื่องหมายอะไร
มันเป็นเครื่องหมายลบเลือกคูณ
คูณนะฮะไม่ใช่เครื่องหมายลบนะไอ้ลบข้างหน้าหนึ่งส่วนสี่มีความหมายว่า
เป็นจำนวนลบครับ
ถูกต้องฮะเป็นจำนวนลบนะฮะอ่า ทีนี้ต้องหาคอรนอไหมถ้ามันคูณอย่างเงี้ย
อืมต้อง มั้งไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
จริงเหรอ เราจะหาคอรนอก็ต่อเมื่อ
มันเป็นการบวกลบ
ใช่อันนี้เป็นการคูณไม่ต้องหานะฮะมาใส่เลขเลยหนึ่งส่วนสี่ คือลบหนึ่งส่วนสี่มันเป็นเลขลบนะฮะ คูณด้วยสองส่วนสาม แล้วก็ข้างนอกคูณด้วยสามส่วนสิบ
เอา
อ่ะว่ามา
เอา เอาส่วนสามตัดเศษสามครับ
อ่ะใจเย็นๆถามว่าทำได้ไหมทำได้นะ แต่ก่อนทำ ขอให้ฝึกเป็นนิสัยเลยต่อไปนี้เห็นวงเล็บไหม พยายามทำในวงเล็บก่อนถ้าเป็นไปได้ โอเคไหมฮะ อ่ะมา
งั้นก็เอา ส่วนสี่ตัดเศษสองครับ
อย่าเหลือ
ก็ ก็จะเหลือเป็นส่วนสองเศษหนึ่ง
อย่าอย่าอ่าแล้วก็ค่อยเอาเลขสามตัดถูกป่ะคือเราจะทำในวงเล็บก่อน เพราะนั้นคำตอบสุดท้ายคือเหลือติดลบมานะลบเท่าไหร่ฮะข้างบนเลข
ลบเศษหนึ่งส่วนสอง
ข้างล่างเลข
เออ
คือคือ
ลบสิบครับ
คือมันเหลือสองสองเลขอะสองกับสิบต้องต้องคูณหรือต้องหารหรือต้องบวกต้องลบ
เออต้อง เออบวกนะ
เฮ้ยตรงไหนมีเครื่องหมายบวกในข้อนี้
ต้อง คูณเหรอ
คูณสิใช่ป่ะอ๋อขอโทษครูเขียนโจทย์ครูเขียนไม่ชัดใช่ไหมตรงนี้เครื่องหมายคูณครูเขียนตกไปใช่ไหม ถูกไหมต้องคูณ ความหมายก็คือเรามีข้างล่างก็คือเลขสองคูณเลขสิบถูกป่ะคำตอบก็คือลบหนึ่งส่วนอะไรฮะ
ลบเศษหนึ่งส่วนยี่สิบ
จบ อ้าวไม่มีช้อยคิดผิดเปล่า
เออ ต้อง ต้องทำให้เป็น ทศนิยม
ถูกถูกถูกอ่ามา ติดลบมาแน่นอนเพราะนั้นข้อกอไก่ผิดชัวร์อ่าทำให้เป็นทศนิยม
ต้อง คูณห้าไหมครับให้มันกลายเป็น ส่วนร้อยให้เศษสองส่วนร้อย
เก่งมากก็เป็นลบห้าส่วนร้อยแล้วไงต่อ นับจุดเลยใช่ไหม
ก็ หนึ่งก็จะมี สองจุด
สองจุดก็คือจุดแล้วมีสองเลขครับป่ะก็คือศูนย์และ จบป่ะ
นะ
ตอบข้อ
ตอบข้อขอไข่ครับ
เก่งมากอ่า อ่ะ capture ไว้หน่อยจะได้มีร่องรอยว่าเราทำถึงข้อสิบสองละ ตอบข้อขอไข่ จึ๊บ โอเคนะไปเรื่อยๆนะ speed ประมาณนี้เนาะ ช้าไปบอกเร็วไปบอกนะฮะ อ่าสิบสาม
สาม ต้องทำจำนวนให้กลายเป็นเศษเกินก่อน
อย่าทำจำนวนค้าให้เป็นเศษเกินก่อนมาเลยเก้าสี่
สามหกก็จะกลายเป็นเศษสามเจ็ดส่วนเก้า
เก่งมากตัวแรกมาละอืม ต่อไป
แล้วก็ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน
ยาเก้าส่วน
หนึ่ง
เครื่องหมายลบมาไหม
อืมมาครับ
มาด้วยนะอ่า อ่ะต่อไปบรรทัดต่อไปทำอะไร
ตัด เก้า ตัดส่วนเก้าเศษเก้าครับ
อย่าคำตอบคือ
เศษสามเจ็ดส่วนหนึ่งครับ
ส่วนหนึ่งไม่ต้องเขียนก็ได้ เครื่องหมายลบมาไหม
เออไม่มานะ
จริงเหรอ
เออมาครับ
<laughs> ทำไมถึงมา ทำไมทีแรกถึงคิดว่าไม่มา
เหมือนเอาหนึ่งคูณสามเจ็ดแล้ว
อ่าเพราะว่าดีมากถูกต้องถูกต้องอ่าอธิบายการที่ตัดเก้ากับเก้ามันไม่ได้หายไปมันยังเหลือเลขหนึ่งใช่ป่ะ แต่ว่าหนึ่งเนี่ยมันมากับลบถูกป่ะ เพราะนั้นพอเอาลบหนึ่งคูณสามเจ็ดจึงได้ลบ สามเจ็ด
สามเจ็ด
เก่งมากอ่าตอบข้อ
ข้อ ขอไข่ครับ
ถูกต้องฮะเห็นไหมต่อไปนี้เวลาที่เราทำคณิตศาสตร์นะครับ นะนักเรียนจำไว้เลยว่าเราไม่มั่วนะฮะ ทุกๆขั้นตอนในการทำมันต้องอธิบายได้ เฮ้ยทำไมลบหายทำไมกลับเศษเป็นส่วนทำไมถึงเอามาบวกกันได้หรือบางทีบวกกันไม่ได้ต้องหาคอรนอก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย ทุกทุกขั้นตอนมีเหตุมีผลหมด โอเคไหม เพราะนั้นเดี๋ยวเราเรียนไปเรื่อยๆครูก็จะค่อยๆถามไปเรื่อยๆเอ๊ะทำไมทำอย่างนี้ได้ทำไมทำอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ ต่อไป สิบสี่ ให้หาสมการเราเรียนเรื่องสมการยัง เราเรียนเรื่องสมการยัง
เออ
เออคือ
เหมือนจะยัง
เหมือนจะยังอ่าอ่างั้นงั้นงั้นครูสอนเรื่องสมการก่อนนะ อ่าอันนี้เรื่องใหม่นะ